สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ 6,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 299,000 บาทเท่านั้น รถกว้างนั่งสบายภายในสปอร์ตสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วยนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถ SUV น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ 2,000 เบนซินเกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้น ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ กว้างมาก ๆ เลยนะคะ นั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ บอดี้สวยค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV นะคะ สภาพสวยเหมาะสำหรับครอบครัวเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ เติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะโหด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ เบาะหลังก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ 299,000 บาทเท่านั้น ขายไม่แพงเลยนะคะ ประวัติดีจัดได้เต็มนะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็น บอดี้สวย มีแอร์ตอนหลังด้วย เชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆด้วยค่ะ น่าใช้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ 2,000 เบนซินค่ะ สภาพดีค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ 6,000 บาท เชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ